เพียรสดาของครอบครัวด้วย ขอให้ท่านร่ำรวยสำเร็จเป็นเศรษฐี ขอให้มีลาภมากเหมือนพระศิวลี หายจากโรคีให้มีสุขสำราญ สาธุ คำว่า นางสาวทัชดาพร
ต้นไม้นั่นเนี่ยนะ
พวงแก้ว และนายธันวา ละครชัย 100 บาท 100 ตารางวา สาธุ เทพเจ้าเหล่าเทวดาเอ๋ยประทับตาบุญให้กับนางสาวทัชดาพรและนาย
ไม้จริงนะครับ
ละครชัยด้วย ขอให้ท่านทั้งสองร่ำรวยสำเร็จเป็นเศรษฐี ขอให้มีลาภ
เสา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม้จริงครับ
นี่ก็เงินได้บาทที่ 12 บาท
เข้าใจว่ามันปูน บ่แม่นไม้อีหลีตัวนี้ ไม้อีหลีติ
ไม้อีหลี
ไปขอเบิ่งติล่ะ ไม้อีหลีเลย ปาด ไม้จริงครับเนี่ย เสานี่
แสนดวงนะครับ เศรษฐี 100 ล้านบาท เศรษฐีแสนดวง ขอให้มั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐีธิดาราชาที่ดิน พร้อมกับเศรษฐีว่าที่ร้อยตรีขจรศักดิ์ แสงสุวรรณด้วย ขอให้ท่านร่ำรวยสำเร็จเป็นเศรษฐี ถ้าท่านรัก
กอดสามคนยังหุ่มครับ นี่กอดสามคน
วันทันตาทันด่วน ให้โชคดีมีชัยเทพเจ้า ลงรวยชัยให้ได้เป็นนายใหญ่อยู่ในองค์กรด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
เฮ้ย กิน เพิ่นให้กินอยู่ติ เพิ่นบ่ให้กินเด้ อยู่เทิงเนี่ย
ฮ้อนบ่คะ
บ่ บ่ บ่
ต่อไปนี้ให้กับคำว่านายธนพล และ น.ส. วิภาวี สุจริยา เศรษฐี 200 ล้านบาท 200 ตารางวา นะมั่งนะมี นะดีโมดี นอกในซ้ายขวาบนล่าง ใจกายต่างๆ เป็นดีเป็นเลิศประเสริฐ เป็นดีสีสีให้มีแก่ธนพลและวิภาวี สุจริยา ทั้งครอบครัวและลูกนะ ขอให้รวยเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินลูกสุขภาพแข็งแรงนะครับ สาธุ สาธุ ก็เชิญเลยนะครับ จุดนี้เป็นอุโบสถเสาไม้ตะเคียนทองนะครับพี่น้องขึ้นไปขอพรแล้วลงไป ด้านล่างนะครับ ไปรับป้ายผูกแขนกับท่านอาจารย์มหาประมุขกิติเมธีท่านเป็นผู้ ผูกแขนนะครับแทน หลวงพ่อพระครูสุริยันโคสปัญโยนะครับเป็นป้ายผูกแขน ที่เป็นบารมีของหลวงพ่อนะครับเชิญเลยนะครับ บารมีล้นฟ้า ทั่วดินแดนอีสานบ้านเฮา มนต์ฝ่ายผูกแขนไทยของเขาตำนานวัดวังน้ำเย็น
โอ้นี่กำลังเฮ็ด
หาตามเรียน
อันนี้กำลังสร้างครับ
หอบความไว้ ของพ่อมันทุกข์มันยากเลยลำบาก
มันก็สร้างกำแพงสูงเนาะ
สาธุเด้อหลวงพ่อให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไป
เด็กชายภูมิพัฒน์
มาหยัง
มาใหญ่ห้องลูกยามแลงมา
บุญยศักดิ์ และครอบครัว
อันมานั่นเด้อยายสิซื้อโฉนดที่ดิน
สาธุเทพเจ้าเหล่าเทวดาได้ยินชื่อภูมิพัฒน์บุญยศักดิ์และครอบครัวแล้ว
ตารางวาละบาท
ก็บ่ไปซื้อ
ให้ประทับตาบุญใส่แผ่นทองคำให้เด็กผู้
บ่ได้มีที่ดินนำเพิ่นแหม
อ๋อก็ไปซื้อเพียง
นี้เรียนเก่งๆสอบอะไรขอให้
บ่แม่น
ผลิตตนแต่
ผ่าน สอบทหารโตขึ้นมาให้ได้ขอให้ภูมิพัฒน์ผู้
ให้ลูกใหญ่ห้องค่อยมาซื้อ
เมื่อใดเงินออกเบียม
นี้มีปัญญาเฉลียวฉลาด
อากาศร้อนร้อน
เป็นนักปราชญ์เหมือนหลวงพ่อจิตติพุทโธมีปัญโยพิน
ทนเอาทนเอา
ไปเถอะ
โตเหมือนหลวงพ่อโสธร
คันเงินนั่น
ให้ลูกใหญ่ๆค่อยมา
คันเงินพ่อ
สุนทรภู่
ออกก่อนก็พ่อสิออกให้ก่อนอยู่ดอก
ความรู้เหมือนพระไตรปิฎกมาเป็นแม่มานั่งเลยค่ะ มานั่งเก้าอี้ทำบุญมาช่วย
ย่างเอาบ่ไกลเด้เนี่ย
ข้าวร่วมถ้วยร่วมร่วมหวีนั่งเก้าอี้ทำบุญเอาจักตารางว่าเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็จำนวนนั่งจำนวนตารางว่าท่านเขียนบ่ออกก็บอกเทวดาเพิ่นสิมาเขียนให้
นี่จะสิไปทางหมดเหรอรถอ่ะ <laughs> มันไปทางพุ่นเนาะ